เกศสวัสดีค่ะ เกศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังเลขออกเป็นจังไดแน่นอนค่ะท่านผู้ชมพากันถูกกันบ่เนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่ถูกนะคะ เกศก็ดีใจนำนะคะ ท่านใดที่บ่ถูกนะคะแต่อย่าพึ่งถอยอย่าพึ่งถอยนะคะ งวดหน้าสู่ต่อนะคะท่านผู้ชม เกศกระจุกคือกันนะคะ เพราะว่าเกศก็ซื้อแปดหกศูนย์นะคะแปดหกศูนย์ผิดแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมโอ้เสียดายคักนะคะ เกศเสียดายนะคะเมื่อนี้นะคะ เกศกับมีแนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์ลาวานะคะ เลขออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็ได้ส่งแนวทางมาให้เกศเลยนะคะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขอาจารย์กับเขานะคะเนาะค่ะ เขาหลายสำนักนะคะ ที่เกศได้เอามาลงให้นะคะ เขาหลายสำนักนะคะค่ะ เขาของคุณแม่น้อยนะคะ ของคุณแม่น้อย คนกระโตกข้อคนนะคะ ของแม่น้อยฝันแม่นนะคะ แล้วก็นกมาบอกนะคะ คุณแม่น้อยก็ถูกตรงว่าหาหมื่นนะคะท่านผู้ชม ฝันแม่นอีหลีนะคะท่านผู้ชม เลขของปูทุ่งฝนนะคะกับเขานะคะ ของปูทุ่งฝนกับเขาแล้วค่ะ ของพ่อแต้มนะคะ ของพ่อแต้มนี่กับเขานะคะ ของพี่สุเมฆนะคะ แล้วก็ของอาจารย์ลาวานะคะ ที่เขามาหลายสำนักนะคะ แล้วก็ปูต้นเศรษฐีนะคะ สำนัก ที่เขานะคะเนาะ แล้วก็สำนักใดที่หลุดนะคะก็มีเขามีหลุดคือกันนะคะท่านผู้ชมก็ตามต่อคือเก่านะคะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ว่า เลขออกปุ๊บนะคะ ให้ตามนะคะ เลขล่างนะคะ เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เกดก็สิตามให้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าติดโทรไปถามแล้วนะคะ เพราะว่าเลขเพิ่งออกนะคะ อีก สองสามมือนะคะคงสิได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ลาวากันแล้วกันเนาะค่ะว่า อาจารย์ลาวางวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า นี่เนาะค่ะ อาจารย์ให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ มองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดสิซอหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่านะคะท่านผู้ชมนะคะ ก่อนเฮาสิมาเบิ่งแนวทางนะคะ เกดก็ ฝากนะเด้อค่ะ ฝากอุดหนุนนะคะ สบู่ของเจ๊แดงนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มก้อนละ ร้อยสามสิบนะคะ ร้อยสามสิบ สีขาวนี่สี ร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชมนะคะ ร้อยสามสิบนะคะ สองก้อนสามร้อยพร้อมส่งนะคะ ใส่ดีนะคะ เกดถึงบอกต่อนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับ สี่สิบอัพนะคะ ผู้ใดเป็นฝ้าเป็นกระนะคะ ใส่สีส้มเลยนะคะท่านผู้ชม ใส่สีส้มนะคะ ใส่ดีมากเลยนะคะ หน้าสิค่อยเกลี้ยงออกนะคะ สิบ่แม่นว่าใส่ปุ๊บหน้าสิขาวใส บ่แม่นนะคะ พวกนั้นสิเป็นสารหลายนะคะ ใส่สารหลายสำหรับเป็นชุดกับมี่นะคะ ชุดละพันสามนะคะ ชุดละพันสามสำหรับท่านใดนะคะ สอบถามโปรนะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะก็มีสิมีโปรนะคะเนาะผู้ใดสนใจนะคะก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อหนึ่งชุดแถมอีกหนึ่งก้อนนะคะนี่นะคะพันสามพร้อมส่งนะคะ เดือนเมษานะคะนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะก็ ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สาม นะคะนะคะ อันนี้ชุดนี้นะคะเป็นของพี่ป่องเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นได้ฝากนะคะ เพิ่นยังบ่มาเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาด้วยตนเองนะคะแล้วก็มาถาม ว่าสบู่ใส่แบบใดจังใดนะคะท่านผู้ชม หน้าเพิ่นย่านหน้าเพิ่นแดงนะคะท่านผู้ชมหน้าบ่แดงนะคะท่านผู้ชม ออกแดดนะคะหน้าบ่แดงนะคะ หน้าสิใสนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งแนวทางกันเลยนะคะเว้าหลายก็คือว่าเนาะนะคะเนาะ ของ อาจารย์ราวานะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชม นะคะเข้าตรงๆเลยนะคะนะคะ เพราะว่าเลขออกปุ๊บนะคะ เกดกระลงหายปั๊บเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่บ่เห็นนะคะก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า เลขออกอาจารย์ก็ได้ส่งแนวทางมาให้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ บางที่ท่านใดก็บ่เห็นนะคะเนาะเพราะว่าบางที่ก็บ่ได้ไปเบิ่งในทุกคลิปนะคะนี่ละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเลขของอาจารย์กับเขานะคะหนึ่งแปดนะคะนี่ค่ะค่ะบ่มีภายในซีตัวนี้ห้ามซื้อนะคะ อาจารย์เพิ่นว่าเนาะค่ะนี่ละค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า กับมีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมมีเขามีหลุดเนาะค่ะนะคะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็บ่หลายตัวนะคะงวดนี้ก็บ่หลายตัวซ้ำเก่านะคะเลขมานะคะ เล่นได้บนล่างนะคะเล่นได้บนล่างนะคะผู้ใด บ่มักบ่มักตัวใดนะคะผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะก็เอามาจับใส่กันกับ ตัวเลขของอาจารย์ราวาได้เลยนะคะ น้อยสุดนะคะที่จะพลาดนะคะหลุดมาจากงวดนะคะที่เกดได้เอามาลงให้นะคะเนาะ นะคะ เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะนี่แหละค่ะงวดวันที่สิบหกนะคะเนาะเลขมานะคะมีเก้ามีสองมีสี่มีสามนะคะท่านผู้ชมจับคู่ไห่นะคะจับคู่ไห่มี เก้าสี่นะคะสามสี่สองสี่สามเก้าสองเก้า สองสามนะคะท่านผู้ชมบนล่างนะคะเล่นได้นะคะบนล่างนะคะนี่นะคะแคปไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะก็ตามนะคะท่านใดที่บ่ชอบก็คือผ่านนะคะเพราะว่าเกดได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่สอบถามเขามาว่าให้ตามให้มาเร็วๆแน่นะคะเลขล่างนะคะตัวเดียวนะคะอีก สองสาม มือนะคะเดี๋ยวเกดเอามาลงให้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขเพิ่งออกมือเดียวนะคะเกดก็ได้โทรถามแล้วนะคะว่า ยังบ่ได้นะคะมื้อนี้ก็ไปไสก็บ่ได้เนาะค่ะมื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชม อากาศเป็นแต่นอนให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะนอนเว้นเนาะนะคะฝนตกนะคะลมแห้งนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดสนใจโปรนะคะครีมนะคะของเจแดงนะคะก็ทักแอดเขามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า แปด สี่ สาม นะคะนะคะ ค่ะเลขของอาจารย์ลาวานะคะก็บ่หลายโตเนาะค่ะเนาะก็ ผู้ใดชอบก็รีบไปหาซื้อฉลากกินแบ่งไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ลอตเตอรี่ออกมาไปหาซื้อไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะ แนวทางของอาจารย์ลาวานะคะ มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ งวดนี้บ่ถูกนะคะ งวดหน้าเฮาก็มีนะคะเฮาก็ บ่ถอยนะคะ สู่ต่อนะคะท่านผู้ชมสู่ต่อนะคะ แต่ว่าเสียดายคักนะคะ เสียดายเลขแปดหกศูนย์นะคะโอ้ออกมาแค่ผิดแต้มเดียวนึงเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เฮาก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะ ของอาจารย์ลาวาสำหรับ ท่านใดนะคะ ตามแนวทางของอาจารย์ลาวานะคะ คงสิถูกเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ นะคะ มื้อนี้ก็ฝนตกนะคะท่านผู้ชม ออกไปไสก็บ่ได้นะคะ ฝนตกลมแห้งนะคะ นี่นะคะ แคปไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีแค่แนวทางนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคหมานสุขุสุขคนนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้เกดก็มีแค่นี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ